สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักกับเจ้าแมวหางขอดตัวนี้เลย นี่ แมวหางขอด ดูหางเขาซะก่อน นี่ดูให้ชัดๆ ดูหางขอดชัดๆ นะ นี่ แม่เขาก็ห่วงจังเลยนะ แมวนำโชคนะ ทุกคนอยากรู้ก็ไปเปิดดูใน YouTube นะทุกคนนะ แมวหางขอดของคุณ Kruchay แมวตัวนี้แหละที่ติดรกมาแล้วก็มันไม่ยอมกินรกมันเลยนะ มันให้รกคุณครูด้วย ไอ้เจ้าตีนดำ เต้าตีนดำตัวนี้เลย ดูลูกเขามีทั้งหมดสี่ตัวนะ มีสามสี อันนี้เขาเป็นสามสีนะ เป็นสามสี จริงๆ เขาเป็นสามสี แต่เขาโตนะเขาจะเป็นสามสีแน่ๆ เลยนะ หน้าเขาเป็นสามสี นี่เขาเป็นขาวล้วน ขาวหางตรงๆ หนึ่งตัว ยาวๆ เลย แล้วก็มีหางขอดหนึ่งตัว เป็นแมวนำโชค มีอะไรแปลกๆ ในวันที่วันเขาเกิดด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง